ชมใบไม้เปลี่ยนสีโครังเค สุดว้าวเทศกาลดูไฟนาบานะ เที่ยวโอบาระชมใบไม้แดงและซากุระ เริ่มแค่เพียง 34 ใบเทามีทอน จะพาไปไหนบ้าง ตามมาดูกันเลย เริ่มที่ไปเทศกาลชมดอกชิกิซากุระ ที่เราจะชมซากุระบานพร้อมๆ กับใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเทศกาลที่หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ถัดมาไปเทศกาลแสงสีนาบานาโนะซาโตะ Winter Illumination งานนี้ก็เป็นหนึ่งในงานประดับไฟที่ใหญ่และงดงามที่สุดของญี่ปุ่น จุดเด่นคือเขาใช้หลอดไฟ LED นับล้านดวงประดับ เพื่อสร้างบรรยากาศที่มีธีมต่างๆ ที่เปลี่ยนไปในแต่ละปี ชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดอันดับต้นๆของนาโงย่าที่หุบเขาโครังเค เราจะได้เห็นสีสันจากต้นเมเปิลกว่า 4,000 ต้น ที่อยู่รายล้อมหุบเขาสวยงามมากๆ แต่ในทริปนี้เรายังพาไปวัดคิโยมิสึหรือวัดน้ำใส ที่ติดรอบสุดท้ายของการประกวด1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ถนนสายกาน้ำชา สัมผัสกับร้านค้าญี่ปุ่นตกแต่งตามสมัยเอโดะศาลเจ้าฟุชิมิอินาริ เที่ยวซุ้มประตูแดงอันโด่งดัง ทั้งหมดนี้เริ่มเพียง 34 ใบเทามีทอน คุ้มขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วนะ